เขากามาแจกเสบียงนะพี่น้องเด้อ มาแจกเสบียงครับ พี่น้องเบิ่งกัน ขออนุญาตถามนะครับ อันนี้ไกลบ่ที่ว่ามาจาก มาอยู่วัดนี่ไกลบ่ บ้านเจ้าของอะ อันที่ว่าอพยพมาได้ไหมครับ
นะครับ
อันที่ว่าอพยพมาได้ไหม
โอ้ อพยพมาเลย ใกล้ครับ กันทรลักษ์พุ่นล่ะ
ไกลบ่ครับ ประมาณจักกิโลครับมานี่ครับ
กันทรลักษ์ภูสิงห์ครับ ประมาณ
โอ้ย 80 กิโล โอ้
ก็สิมาจากภูสิงห์ แล้วก็กันทรลักษ์ ขุนหาญ
จากหม่องนี้ไกลบ่ครับ ไกลอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ ไกลอยู่ เป็นจั่งใดครับ ส้มตำแซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ
ครับผม ครับ เอา กินข้าวยังป๋า ทำไมเป็นคนไม่สบาย ไข้บ่
ใส่ไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่
ต้องแก้ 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 ต้องแก้
นี่ นี่ นี่
ตอนนี้ขายดี ขายดี ตำบักหุ่งนี่ ตำบักหุ่งนี่ ตำบักหุ่งขายดี ขายดี เขาย่องว่าแซ่บนะ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ไว้ไปตำบักหุ่ง ผู้นี้บ่ตำบักหุ่งนะ โอ้ย เขาว่าแซ่บแซ่บ คนละพูดนะ เขากินแซ่บแซ่บ
บอกท่านคุณแม่สุภาพแล้วก็ผู้จัดการ ผู้อำเภอ แล้วก็คุณพรพี่ดีนะ หมอลำมาเป็น FC แล้วก่อนนี่ เสียงดีมากเลย เสียงดีมาก คุณพรพี่ดี
พักผ่อนครับพี่น้องครับ
แล้วก็คุณแม่สุภาพ
พักผ่อน โอ้ย อันนี้ก็บ่เกิดกับไผก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะ อนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 3 ที่ 4 มันก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเกิดกับทุกผู้ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เฮา
เนื้อทอด
เดินทางมาแต่ไกลนะครับ วันนี้ครับ นำทีมงานโดยแม่สุภาพ กับผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ วันนี้ครับ มาให้กำลังใจครับ เอาเสบียงมาส่ง ว่าสิเป็นทอดหมูทอดไก่ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ว่าสิเป็นตำบักหุ่งครับ
นะ แจกก่อน
เอาไปนั้นดิ เอาอยู่ข้างนอกดิ
ผอ. เอานั่นเลย ผอ.
ฮะ ก็เอาไปอยู่ข้างนอก
ของแซ่บเนาะ ของแซ่บ ไอ้สุภาพเอาของแซ่บ
ไปเลย กินนัว พ่อว่านัวมากเลยพ่อว่า นี่นะ สายหัวกินปลาร้า ปลาร้านัว
<laughs>
ถ้าเกินไม่ใช่ก็เอามาเปลี่ยนได้ เบิ้ลได้
ตำบักหุ่ง ตำไวๆ ตำบักหุ่งนะ ตำบักหุ่ง ตำไวๆ หน่อย ตำไวๆ หน่อย โอ้ย ขายดิบขายดีแต่ว่า แซ่บหลายตำบักหุ่งนี่วะ จวด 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 <laughs> กินข้าวแล้วบ่นะตอง
ครับ
กินข้าวแล้วบ่
ยังครับผม
ข้าวเช้า ข้าวเที่ยงกินแล้วบ่
กิน
<laughs> นี่นะ ตายแล้ว นี่นะ ตายแล้ว เหม็นปลาร้า เหม็นปลาร้า เหม็นปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้านัว ปลาร้านัว
โอ้ย เจ๋ง
กินปลาร้า ปลาร้านัวผู้ใหญ่บ้านสายจวด ปลาร้าตอนนั่นเจ๊วนาครับ โอ้ หอมนะครับ บางคนบ่มักสิว่าเหม็น แต่ว่าลุงตู่นี่หอมครับ ปลาร้านัว ปลาตำบักหุ่งขายดีเดียว ตำบักหุ่งหมดแล้ว หมดแล้ว สีสันบรรยากาศพี่น้องครับ เก็บตกบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้เฮาอยู่ไสบ่บอก แต่ว่าเฮามื้อนี้มาส่งเสบียง สิไปหลายหม่องอยู่ครับมื้อนี้ครับ เห็นว่าสามสี่หม่องครับ สามสี่หม่องครับ
แต่ก่อนนี่มี
หม่องนี้ก็คนก็บ่หลายปานใดครับ หม่องนี้ครับ ประมาณ 200-300 อันนี้ไปอยู่ในรถดิ เปิดแอร์เลย เพิ่นย้ายไว้ตามวัดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดครับ ชาวบ้าน เพราะว่ามันบ่มีหม่องที่จะสะดวกสบายคือวัดแล้ว วัดก็คือว่ามีไฟ มีพัดลม มีห้องนุ่งห้องน้ำให้เพียบครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิย้ายเป็นจุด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 ไป ซอยกันเนาะครับเนาะ คนเฮามันก็ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็สิรู้จักครับพี่น้องครับ ไผบ่เกิดกับตัวเจ้าของก็บ่ฮู้นะครับ สักมื้อหนึ่งอาจสิเกิดกับเจ้าของ ช่วงที่เฮาสามารถเฮ็ดคุณประโยชน์กับสังคมได้ เฮาก็ซอยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มากมาย แต่ว่าด้วยความจริงใจครับ ด้วยความอยากให้ครับ ทีมงานโดยคุณแม่กับผู้ใหญ่บ้านสายจวด ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน สุขุมสุคนนะครับพี่น้องครับเนาะ
เอาเร็ว
ๆ เอาที่ว่าป่นพริกหรือว่าป่นพริกกับพริกป่น
ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำ
คือบ่เด้งพร้อม
มา มา มาแล้ว แล้ว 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 ตำบักหุ่ง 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 มา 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 ตักเอาน้ำนัวเลย ตักเอาน้ำนัวเลย
เอาส้มตำเด้อ ยังเหลือเด้อ ยังเหลือ อาตมาสั่งไว้ 200 200 ให้พี่น้องกินแล้ว
น้ำลายออก น้ำลายแตกแล้ว ปลาแดกตอน
ตัวมือไว้นะ ควันหลง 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 ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งน่ะ ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี
ของยังอยาก แม่เอาหยังครับ เอาไก่ ไก่หรือหมู ไก่กับหมู อ่ะ อันนี้
เอาเลย จัดไปเลย จัดไปเลย เอาข้าวยัง ข้าวกล่องเอายัง ผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ไก่อ่ะ
เอาข้าวกล่องให้หน่อย เอาข้าวกล่องให้หน่อย
แม่เอาหมูไก่ ไก่กับหมู มันไม่ได้สมกัน อันนี้แจ่วบอง หมู เอาสีเอามา ไก่รู้ไหม อันนี้ไก่อ่ะ อันนี้ไก่ คนละสองเลยป่ะ โอเคครับ เอากินให้อิ่มเลยครับ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเอาบ่ ตำบักหุ่ง
มีแล้วค่ะ
ครับ โอ้ แซ่บแต่ว่ายังเผ็ด
ตำเพื่อได้ ตำเพื่อได้ ตำบักหุ่ง ตำเพื่อได้
บ่แม่นตำบักหุ่ง
โอ้ ได้การ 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 มาใส่อีก มาใส่อีก
อ่ะ จวดจ้าดฟาดเบิ่มเฮา
แซ่บได้ยาย แซ่บ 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 บ่เผ็ด บ่เผ็ด ครับ
โอเคดอก ส้มตำก็มีนะครับ อยากกิน
แซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บ ตำบักหุ่งได้แม่จะโกงนะ
นะ ปลาแดกก้อนนี่ เบิ่งไงเบิ่งใส่เจ้าของนี่น้ำลายแตกนะ
ถ่าซิม ถ่าซิมตำบักหุ่งผู้ใหญ่บ้านเลย ตำแล้วบ่
เดี๋ยวจะต้องตำ
โอ้ย
เฮาซิม
เฮ้ย เอา จวด โอ้ ดีใจครับ อิ่มอกอิ่มใจหลายมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ไปเอาเก็บไว้ เอาไว้ให้คุณ
อิ่มใจมาจากไหนเนี่ย
อำนาจเอามาก็ได้ไว้ให้คุณกิน
ของมักลุงตู่ครับ ไปกินกับส้มตำเนี่ย แซ่บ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  สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ตั้มกับพี่แอนด้วยเนาะ มากี่คนครับวันนี้ครับ
อะไรครับ
มากี่คนวันนี้
มาสองคนครับ
มาสองคนเนาะ โอ้ย มาเจอกันที่ไหนนี่
มาจากปทุมรัฐครับ
เจอกันที่ปทุมรัฐป่ะ
นัดกันที่สุวรรณภูมิครับ อ๋อ สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับ
อ่ะ อันนี้ไปต่อไหมเนี่ย ไปต่อไหมเนี่ย พี่แอน ไปต่อไหมเนี่ย
รู้สึกว่าจะไปต่ออีกสองจุดครับ
แล้วก็กลับพร้อมกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่น้องครับ
วันนี้มาด้วยใจครับ มาด้วยใจ
สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเด้อครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีมั่งมีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อิ่มอกอิ่มอกอิ่มใจครับพี่น้องครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับ จวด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 
10 กิโลครับ